เออวัยรุ่นทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เออกินขี้กินขี้กินไม้กินขี้ร้อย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 ดีร้อยดี
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเอามาเอามาเสพยาแน่นอนนี่ออกมาเลยนี่
ไม่จอยไม่ได้เทพไม่ได้เทพไม่จอยไม่ไม่ไม่ออกไม่ออกไม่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 
เอาเรากินขี้ใครนี่
กินขี้ห้องเมนะกินขี้ห้องเม
แล้วแม่อยู่ไหนนี่
แม่อยู่ดาวอังคารนู่นนะ
เอาเรากินทำไมนี่
เอาแล้วผมกินขี้อีตอดแล้วก็ไปหาแม่ที่ดาวอังคารนั่นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวเราะโอ้ยตลกตลกโอ้ยบ่แม่นละโอ้ยออกมาออกมาออกมา
เอาไม่ไม่ไม่ออกไม่ออกแม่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 
เรียกใครนี่
เรียกแม่เห็นเป็นเรียกพอเหรอ
เอา แม่อยู่ดาวอังคารไม่ใช่ไง
อ๋อ เออนะลืม
โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละออกมาออกมาออกมา
เอาไม่ออกนี่คุณมาทำอะไรของผมนี่เอาเพื่อนมีตั้งเยอะแยะผมกินขี้อยู่ดีๆของผมนี่
เอาในมือถืออะไรนะ
ในมือถือจักรวาลนะ
เอาบ่แม่นละบ่แม่นละออกมาออกมาออกมา
กูไม่ออก